สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำการเปิดใช้งาน Google Authenticator บนแอป Binance ไทยกันนะคะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง เข้าสู่ระบบบัญชี Binance ไทยของคุณแล้วแตะที่ไอคอนโปรไฟล์ จากนั้นแตะความปลอดภัย Google Authenticator ขั้นตอนที่ สอง แตะเพื่อสลับปุ่ม Google Authenticator และดาวน์โหลดแอป Google Authenticator บนอุปกรณ์ของคุณ หากคุณได้ติดตั้งแอปแล้วให้แตะลิงก์เพื่อดำเนินการต่อ ขั้นตอนที่ สาม จากนั้นคุณจะเห็นรหัสสำรอง สิบหก หลักบนหน้าจอ โปรดบันทึกกุญแจนี้บนกระดาษและเก็บไว้ในที่ปลอดภัย ในกรณีที่คุณทำอุปกรณ์หาย รหัสนี้จะช่วยให้คุณสามารถกู้คืนบัญชี Google Authenticator ของคุณได้ จากนั้นแตะคัดลอก ผูก ขั้นตอนที่ สี่ เปิดแอป Google Authenticator แล้วแตะที่การตั้งค่า กรอกรายละเอียดบัญชี Binance ไทยของคุณและวางรหัสการตั้งค่า สิบหก หลักที่คุณเพิ่งบันทึกไว้ แตะเพิ่มแล้วคุณจะเห็นรหัส หก หลัก ขั้นตอนที่ ห้า กลับไปที่แอป Binance ไทย เพื่อยืนยันคำขอตั้งค่าของคุณด้วยอุปกรณ์ สอง เอ เอ ของคุณ รวมถึง Google Authenticator ที่เปิดใช้งานใหม่หลังจากเปิดใช้งาน Google Authenticator คุณจะต้องป้อนรหัสยืนยันเมื่อเข้าสู่บัญชีของคุณ และถอนเงินเพื่อยืนยันตัวตนของคุณ ค่ะ